สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวชิรพลังเสริม เลขที่สองชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้มาโฆษณาเรื่องนม เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครูโอ๊ตโอ๊ต ชาแนล ที่นำเสนอคอนเทนต์หลากหลายในครั้งนี้
สวัสดีครับ คุณครูชื่อคุณครูสุขสันต์โคตานู วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาโฆษณานะครับ โฆษณาหนึ่งเรื่อง ในวันนี้คุณครูจะมาโฆษณาน้ำนะครับ น้ำน้ำดื่ม เราจะโฆษณาธรรมดากับโฆษณาเกินจริงนะครับ โฆษณาธรรมดาเช่น น้ำดื่มตาสิงห์ใหม่ ใส สะอาด เหมาะกับทุกเพศ ทุกวัย โดยรับประกันได้จาก อย. ต่อไปนะครับ โฆษณาเกินจริง น้ำดื่มตาสิงห์ดื่มเพียงนิดทำให้ร่างกายแข็งแรง น้ำดื่มตาสิงห์ใหม่ สดสะอาดกินวันนี้อิ่มได้ถึงสิบวัน ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลวรรณสมสุข อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้มาโฆษณาสครับแกะดำ โฆษณาปกติ ปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสไม่กลับมาดำ สารสกัดผลไม้และน้ำนม ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวดูอ่อนกว่าวัยขาวใส ผิวนุ่มเนียนชุ่มชื่น ลดจุดด่างดำรอยแผลเป็น หลังสครับเจ็ดวัน โฆษณาเกินจริง สครับแล้วผิวใสทันที สิวฝ้ากระจุดด่างดำหายทันทีเมื่อสครับเสร็จ สครับแล้วหน้าดูไม่แก่ไม่ง้อหมอศัลยกรรม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงการก้าวทับทิมหิน วันนี้จะมานำเสนอโฆษณาค่ะ โฆษณาปกติ ยาสีฟันสมุนไพร มีฟลูออไรด์ช่วยป้องกันฟันผุ อยากฟันขาวต้องยาสีฟันสมุนไพร ปากสะอาด ลมหายใจสดชื่น โฆษณาเกินจริง ใช้แล้วฟันขาวทันที คราบหินปูนหลุดไม่ง้อหมอฟัน แปรงเสร็จปุ๊บ ปากสะอาดในทันที ไม่ต้องไปฟอกขาวให้เสียเวลา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวชิรพลังเสริม เลขที่สองชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้มาโฆษณาเรื่องนม เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ นมดีง้อลดราคาจนต้องยิ้ม ที่ร้านจำนำใกล้บ้านโฆษณาเกินจริง นมดีมอ ดื่มวันนี้สูงขึ้นทันที
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวีรยุทธ์ชัยมงคล วันนี้ผมจะนำมานำเสนอโฆษณาครับ เพียวริคุกล้ากินสูตรใหม่ หวานน้อยอร่อยกว่าเดิม เพียวริคุโฆษณาเกินจริง เพียวริคุดื่มวันนี้จ่อยวันหน้าขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนิรัตน์ ตลิ่งไทยสงฆ์วันนี้จะมานำเสนอโฆษณา โฆษณาปกติ เซรั่มน้ำตกลดรอยสิว หน้าแลดูสว่างกระจ่างใส เซรั่ม โฆษณาเกินความเป็นจริง เซรั่มน้ำตกลดรอยสิว ใช้วันนี้หน้าใสยันชาติหน้า
ครับผมชื่อเด็กชายวันทองมณีชื่อเล่นชื่อว่าจีวันนี้จะมานำเสนอโฆษณาปกติ ยาดมตาโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน โฆษณาเกินจริง ดมวันนี้สบายสบายวันหน้าครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพลอยใส วันนี้จะมาโฆษณายาสระผม ช่วยให้ผมตรง ผมนุ่ม ขจัดสิ่งสกปรกและแบคทีเรีย โฆษณาเกินความจริง ใช้ใช้นิดเดียว มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์รังแคไม่กลับมาอีก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนุมาชินวงศ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้จะมาโฆษณาน้ำยาบำรุงดวงตาค่ะ โฆษณาไม่เกินจริง ช่วยให้ดวงตาชัดขึ้นให้ดวงตาสวยนะคะ โฆษณาเกินจริง ซื้อวันนี้ดวงตาดีในทันทีที่กินเสร็จ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิกา นุทรักษ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โฆษณาปกติ บีเคอร์ฟิลช่วยในเรื่องลดความอยากอาหารอิ่มไว ไม่กินจุกจิก ปรับสมดุลลำไส้ลดความอ้วนสะสมลดพุง ควบคุมน้ำหนักปลอดภัยไม่มีผลข้างข้างเคียง แก้ท้องผูกปรับ ปรับระบบขับถ่ายให้เป็นปกติ โฆษณาเกินจริง ซื้อวันนี้แถมฟรีห้าลังค่ะ
ดีครับผมผมชื่อเด็กชายนภกร อิตวขจรจิต วันนี้ผมจะมานำเสนอโฆษณาครับ โฆษณาทั่วไป ชงกินแล้วไม่อ้วนในหนึ่งเดือนครับ โฆษณาเกินจริง กินทันทีผอมทันวันครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายยุทธนา วันนี้จะมานำเสนอโฆษณา Shopee โฆษณาทั่วไปช็อปช็อปเลยที่ Shopee Shopee มีเก็บเงินปลายทาง โฆษณาเกินจริง Shopee ช็อปทันทีได้ทันใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอภิญญาพัฒน์สว่าง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้จะมาโฆษณาแบบปกติ นมไขมันต่ำ เป็นแหล่งรวมแคลเซียมและวิตามินดี บำรุงกระดูกและฟัน ช่วยลดการสะสมไขมันหน้าท้อง โฆษณาแบบเกินจริง กินวันเดียวน้ำหนักหาย ห้าสิบ โลค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมใน อี พี นี้ แล้วเจอกันใน อี พี ถัดไป สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ